สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับเอาละครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือวันพฤหัสซึ่งเซิร์ฟเวอร์บ้านเราเซิร์ฟเวอร์ทะเลของเราปิดปรับปรุงเพื่อรวมเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเปิดอีกทีสักประมาณหนึ่งทุ่มหรือหกโมงนี่แหละ เดี๋ยวรอดูเขาว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยส่วนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดความสามารถของ Dive Knife ร่างที่สองกันนะครับ ที่เป็น core ใหม่ของฝ่ายฮีโร่กันเนื่องจากว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ตอนนี้ก็มีรายละเอียดข้อมูลออกมากันแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะมาตีความกันว่าความสามารถแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ มาเริ่มกันที่ความสามารถแรกกันก่อนเลยนะครับ ความสามารถแรกเนี่ยความสามารถพื้นฐานของ Dive Knife ก็คือโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ เป็นพลังโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะ อันนี้ก็จะเหมือนความสามารถพื้นฐานทั่วๆไปของตัวละครทุกๆตัวเลย แล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับก็จะเป็นความสามารถ ulti นะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่ต้องใช้ลูกแก้วพลังงานในการใช้นะครับซึ่งความสามารถนี้จะเป็นการโจมตีใส่แถวตอนนะครับ ก็คือแถวที่เป็นตัวละครสองตัวอย่างที่เราทราบกันนะครับ สร้างความเสียหายเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ confirm นะว่าใช่หรือเปล่า มันจะเป็นการลดอัตรา damage นะครับของฝ่ายตรงข้ามทั้งทีมเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ อันนี้ถ้าผมแปลเข้าใจผิดก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าตอนใช้ Google Translate นี่มันขึ้นมาอย่างนี้จริงๆว่าลดทั้งทีมนะ ส่วนอันนี้นะครับมันก็จะเป็นอาวุธสามดาวของ Dive Knife ถ้าเกิดอัปเกรดแล้วนะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าหลุดมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะตัวละครมันยังไม่เข้าเลย ก็อาจจะเป็นการทำขึ้นมาก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยรอมาตอนต้นเดือนอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไงนะรายละเอียดตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้ถ้าใช้แปลคร่าวๆเนี่ยก็คือแตกต่างจากอาวุธสองดาวเรื่องความเสียหายที่สร้างขึ้นมาได้ครับ จากเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา damage ที่ลดลงจากเดิม สามสิบ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง turn ตามนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวในส่วนของอาวุธสามดาวเนี่ยเดี๋ยวรออีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องฟันธงอะไรตรงนี้มาก แค่คือบังเอิญผ่านตาเจอพอดี อาจจะมีการ buff หรือ nerf ขึ้นมาก็ได้ในอนาคตนะครับ อ่า แล้วก็มากันที่ความสามารถ passive อันแรกของ Dive Knife ร่างสองกันนะครับ ความสามารถอันนี้เนี่ยคือเมื่อมีตัวละครใดก็ตามนะครับ เคลื่อนไหว passive ของ Dive Knife เนี่ยจะทำการทำลายโล่ศัตรูสองตัวที่อยู่ในสถานะของโล่อมตะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตรงนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยผมลองแปล Google เขาบอกว่าเพิ่มเติม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น damage bonus อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าเพิ่ม buff damage อะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่เพิ่งถูกทำลายโล่ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็น damage bonus หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แปลได้เท่าที่แปล แล้วก็ในส่วนครึ่งหลังของ passive อันแรกของ Dive Knife นะครับก็คือในส่วนของตัวเลข หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็คือว่าเมื่อเริ่มเกมเนี่ยตัว Dive Knife จะได้รับ buff หลบหลีกนะครับ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง รอบนะครับ ความหมายก็คือว่าเมื่อเริ่มเกมเนี่ย Dive Knife ได้รับ buff หลบหลีกแล้ว แล้ว buff นี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อติดแล้ว damage ที่อีกฝ่ายทำใส่ Dive Knife ได้ ก็จะเข้าแค่ หนึ่ง เท่านั้นเป็นระยะเวลา สอง รอบนะครับอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรณี ห้า ดาวเหลืองของ Passive Dive Knife นะครับ รายละเอียดความสามารถ ห้า ดาวเหลืองของ Dive Knife ก็จะเป็นว่าทำลายโล่อมตะ สาม ตัวนะครับ สร้างความเสียหายเหมือนเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็น damage bonus แล้วก็มีโอกาสหลบหลีกได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง รอบนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตกหล่นอะไรไปนะครับ ความสามารถก็จะเหมือนกับกรณีก่อนอัพถึง ห้า ดาวเหลืองเลยนะครับ ต่างกันแค่เรื่องตัวเลข ส่วนนี้ก็คือรายละเอียดตอน ห้า ดาวม่วงแล้วนะครับ ก็คือได้อาวุธ สาม ดาวอัพ ห้า ดาวม่วงแล้ว ความสามารถรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ตัวเลขแค่นั้นเอง ก็คือทำลายโล่ สาม ตัว สร้างความเสียหายเป็น damage bonus สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราหลบหลีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง รอบ โดยรวมแล้วก็คือเป็นการเพิ่มตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับการอัปเกรด ห้า ดาว อ่า คราวนี้มากันที่ตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวไฮไลท์ก็คือคอนะครับ คอขั้นต้นเนี่ยมันจะเหมือนกับของเกริวกันชูบเลยนะ ก็คือจะได้ลูกแก้วพลังงานทุกๆ สาม ลูกต่อรอบนะครับ โดยที่จะต้องใส่ตัวละครทั้งหมด สาม ประเภท สายอุปกรณ์ หนึ่ง ตัว สายต่อสู้ หนึ่ง ตัว แล้วก็สายไฮเทค หนึ่ง ตัว ซึ่งก็คือตัว Dive Knife อยู่แล้วนะที่เป็นสายไฮเทค ทีนี้มากันที่คอ Advance กัน คอ Advance เนี่ยง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าเริ่มเกมมาเนี่ยได้เลือดม่วงเลย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือชำนาญกายนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Specialized Guard นะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวละครในทีมเราเลยนะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ซึ่งผมเองยังตอบไม่ได้นะว่าพลังชีวิตของใครนะครับ อาจจะเป็นของตัว Dive Knife เองก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นของแต่ละตัวละครในทีมก็ได้นะครับ แต่ว่าเลือดม่วงเนี่ยมันจะไม่เกิน สิบห้า เท่าของพลังชีวิตที่ตัวเองมีอยู่แน่ๆ ทีนี้คอขั้นอัปเกรดต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นอัปเกรดทุกๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็คือคอขั้น สอง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มเกม ขั้น สาม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มเกม ขั้น สี่ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มเกมนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นทุกๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะแต่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือต้องฟอร์มทีมให้ครบนะครับ สี่ ตัวละครสำหรับคอขั้นสูงนะ ก็คือสายพลัง หนึ่ง ตัว สายต่อสู้ หนึ่ง ตัว สายไฮเทค หนึ่ง ตัว ก็คือ Dive Knife อยู่แล้ว แล้วก็สายอุปกรณ์อีก หนึ่ง ตัวนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือการอัปเกรดคอนะครับ หรือก็คืออัปเกรดปลุกตื่นนะ ก็คือเป็นปลุกตื่นเลเวลสองกับเลเวลสามนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบคุณช่องคนนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าจะทำคลิปเสร็จอยู่แล้ว เพิ่งเจอนะครับ ผมก็เลยขอแปะเอาไว้ให้ทุกคนที่ไม่ได้รู้ได้รับทราบกันนะครับ แต่ว่าไปติดตามช่องนี้กันได้เลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเขาหามาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าอย่าบัสช่องผมปิวก่อนนะ <laughs> คือต้องขออนุญาตเขาก่อนด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ กลับมาที่คอกันนะครับ จากที่ผมลองใช้ Google Translate แปลดูเนี่ย คือหมายความว่าถ้าปลุกตื่นสองแล้วเนี่ย เมื่อมีสมาชิกตัวละครในทีมเรานะครับ โจมตีอีกฝ่ายติด Critical สามารถได้ลูกแก้วพลังงาน หนึ่ง ลูกต่อ หนึ่ง รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลุกตื่นสามแล้วเนี่ย สามารถได้ลูกแก้วพลังงาน หนึ่ง ลูก สอง ครั้งต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค รายละเอียดข้อมูลก็หมดเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ Dive Knife นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการ buff หรือ nerf ในอนาคตเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันนะสำหรับเดือนหน้าเมต้าใหม่ที่เข้ามานะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลย ไม่ว่าจะในช่องคอมมูบ้านเรานะครับ หรือว่าจะเป็นคุณคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าข้อมูลคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมตรงไหนเนี่ยผิดไปประการใดหรือตกหล่นไปประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอลากันไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ